เอาละวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Alice Mare กันนะครับ มดได้บอกกับฉันว่ากบอะมันเลว กบก็บอกกับฉันว่าแมวอะเลว แมวก็บอกกับฉันว่าไม่ใช่กระต่ายนั่นแหละที่แย่ที่สุดในพวกมัน ดังนั้นฉัน เข้าใจที่เขาพูด งั้นนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่สินะ ถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรแล้วก็มันมีโน้ตอยู่ในห้องของเธอ มันจะอธิบายทุกสิ่งอีกครั้งหนึ่ง จะไม่มีใครถามถึงเหตุผลว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ มันจะเป็นชีวิตที่สงบสุข แล้วก็นี่ ได้โน้ตบุ๊กมา นี่เป็นโน้ตบุ๊กส่วนตัวของเธอ ใช้มันได้ตามที่ต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็น เวลาที่เศร้าหรือเวลาที่มีความสุข แค่เขียนมันลงไป แล้วก็นำมันมาให้ฉัน ทำได้ไหม <laughs> แต่เด็กบางคนก็ ชอบวาดรูปใส่ แต่มันก็ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็จะถึงเวลากินข้าวแล้ว เธอน่าจะไปพบเจอเด็กคนอื่นนะ ออกจากห้องตรงไปทางซ้าย แล้วเธอก็จะเจอห้องของเธอ พวกเขาเป็นเด็กที่ดี อ๋อ แล้วก็เรียกฉันว่าครูนะ ขอ ฉันขอหวังว่าเธอจะมีความสุขที่อยู่ที่นี่นะ อาเลน โอเค เข้าห้องกัน ตรงไปทางซ้าย เตลล่า ไปแนะนำตัวก่อน จุดจุดจุด โอ้ เอิมเธอพูดได้ไหม อาจจะเป็นเพราะเธอดูไม่เหมือนกับมีชีวิตอยู่เลย อาเลนใช่ไหม ฉันสเตลล่า เอา หันหลังหนีด้วย เอา โจชัว โย ฉันชื่อว่าบาว โอ้ ไม่ใช่ หรือว่าชื่อมาคัสนะ อาจจะเป็นนิโค เอ อาเรนหรือ โอ้ หรือว่ามันอาจชื่อว่าเฮเลน เออ ยังไงก็ยินดีได้รู้จักนะ ความจำสั้นสินะ เชลซี เชลซี ดีใจพ่อไงวะ เอา <laughs> เอิมฉันชื่อว่าฉันซูซี่ ยินดีที่ได้รู้จัก เลตตี้กับลิก อ๋อไม่เคยเจอเธอที่นี่มาก่อนเลย อ๋อเธอคงเป็นคนที่ครูบอกมาสินะฉันชื่อว่าเลตตี้ เออ แล้วก็มีลิกอยู่ด้วยแต่ว่าเขายังไม่อยู่ที่นี่เขาเป็นเด็กที่ดีมากเลยแล้วเธอก็เหมือนกันนะอันเลน ฉันจะมีความสุขมากเลยถ้าพวกเราสามารถเล่นด้วยกันได้ยินดีที่ได้รู้จักนะ โอเค นี่ห้องของเราอันเลน เต็มไปด้วยเสื้อ ทำและไม่ทำ พยายามหลีกเลี่ยงในการออกจากห้อง ของคุณยกเว้นช่วง ว่างเท่านั้น อย่านำของอื่นๆออกมาจากห้องของคนอื่น อย่าทำอะไรพังถ้าเกิดทำพังให้บอกคุณครู อย่าพยายามพาตัวเองไปในห้องที่ล็อกไว้แล้วก็อย่า ตีคนอื่น บอกกับครูทุกอย่างถ้าที่มันเป็นปัญหาสำหรับคุณหรือว่าอะไรก็ตามที่อยากจะบอก ที่ล่างสุดมีรูปภาพเหมือนกับกระต่ายอยู่ โอเคแล้วไปไหนต่อ มัน ใช้ไม่ได้ ไป ทานข้าวเย็น ไม่เอา แนะนำตัวเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง อืม ดีโชคดีจริงๆที่สามารถดีใจจริงๆนะที่เธอยังคุยกับคนอื่นได้ มาทันเวลาอาหารเย็นพอดีเลยไปที่ห้องทานข้าว นะจ๊ะ เอาละ ต้องพูดว่าอะไร ขอบคุณสำหรับอาหารคุณครู เอาละกลับไปที่ห้องของพวกเธอได้แล้วแล้วก็เข้าไปนอนนะ สามารถไปที่ห้องของคนอื่นเพื่อคุยได้แต่อย่าขึ้นไปชั้นสองล่ะ เข้าใจไหม เย่เย่ เธอไม่ควรจะอยู่ที่นี่นานนะ เอ้ยไม่ใช่ เธอก็ไม่ได้อยู่ที่นี่มานานแต่ดูเหมือนว่าเธอจะชินกับพวกมันแล้วนะแล้วความทรงจำของเธอเป็นไงบ้างล่ะ อืม เออก็ อย่าผลักดันตัวเองมากเพื่อที่จะจำมันละกันทำแบบช้าๆเข้าใจไหม ฉันคิดว่าเธอคงจะจำทุกสิ่งทุกอย่างได้เองแหละ ต้องการอะไรไหมฉันสามารถ ให้เธอได้ทุกอย่างเลยนะ อันนั้นฉันไม่สามารถซื้อให้ได้นะ มันเป็นบางสิ่งที่เธอไม่ควรจะซื้อขอโทษทีนะ จะซื้อหนังสือให้ใหม่แล้วกัน เธอชอบที่จะอ่านใช่ไหมล่ะอันเลน ฉันภูมิใจนะที่เธอสามารถจำคำศัพท์ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ครูไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่หรอก ฉันไม่ค่อยจำอะไรยากๆได้นะ ไม่มีอะไร อาเลน ถ้าเกิดฉันบอกเธอว่ามันมีโลกที่ไม่เหมือนกับโลกของเราอยู่ เธอจะเชื่อฉันไหม มันก็แค่เทพนิยายนะ แต่ถ้าเกิดโดนชวนเข้าไปในโลกแบบนั้นน่ะ อย่าไปเปิดประตูนั่นดีกว่านะ เอาละกลับไปที่ห้องของเธอได้แล้ว ฉันจะต้องล็อก ด้วยเหมือนกัน ไปนอนได้แล้วนะ มีอะไร ล็อก หลุด เอเลนวิ่งไม่ได้อะครับ ล็อก กลับไปที่ห้องเถอะ ยินดีที่ได้รู้จัก โอ้ ไม่ นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกัน พวกเราดูเหมือนกันแต่ว่าฉันไม่ใช่เลตตี้หรอกนะ ฉันชื่อว่าลิกแล้วนายก็อาเลนใช่ไหม เธอบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องของนายแล้ว เมื่อเลตตี้ไปนอน ฉันก็จะดูห้องให้เธอ มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น แต่ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะ เอ้า ไหนบอกไปนอนไง ยังไม่เห็น เอ้า นอน <laughs> ยังไม่เห็นมีใครอยู่เลย น้อง เซฟแป๊บ โอเค หืม โจชัว เฮ้ รู้เลยไหม มันมีเสียงแปลกๆ มาจากชั้น2อะ ในตอนกลางคืน เสียงเหมือนกับช่วยด้วย ฮะ ไม่มีทางที่ฉันไม่ไปดูหรอกนะ ถ้านายกังวลมากเลยทำไมไม่ไปล่ะ อันเลน โอ้ แต่อย่าบอกครูนะ เดี๋ยวเขาจะโกรธฉัน อ้าว กรำ ได้ยินแล้วทำไมไม่ไป เอามืด หาย เซฟแบบ เมื่อไม่นานมานี้ฉันบอกว่า เธอดูเหมือน มีชีวิตไม่มีชีวิตวะ บางทีอาจจะเป็นเพราะเขา ไม่ค่อย อะไรสักอย่าง หัวผมของเขาก็ไอ้นี่ด้วย ฉันเคยบอกครูว่า เคยบอกครูอย่างนั้นแล้วเขาก็ ทำเหมือนกับทำหน้าเหมือนกับเขากินองุ่นเข้าไป เสียงแปลกๆไม่น่าสนใจ มันกำลังนินทาครูอยู่ไงไปชั้น2 Let's go to second floor Library ล็อก นี่ อุ๊บช่วยด้วยเฮ้ยผีเสื้อกระพือปีก ช่วย ช่วยผีเสื้อทีกระจกแตกเอ้ยไม่ใช่ภาพแตกเลย ใครน่ะ จุดใส่ อาเลนฉันได้ยินเสียงของแตกอะแล้วมาทำอะไรข้างบนนี้เนี่ย บอกแล้วไม่ใช่หรือไงว่าให้แบบ ไปนอนแล้วก็ไม่ให้ขึ้นมาข้างบนน่ะ ฮะผีเสื้อบอกให้ช่วยอ๋อ ผีเสื้อมันอาจจะดูเหมือนมีชีวิตอยู่อะแต่ว่ามันก็ตายไปแล้วนะ บางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีวิญญาณอะพูดไม่ได้หรอกใช่ไหม แล้วเจ็บหรือเปล่า ดูสบายดีนะดีแล้วแหละ แก้วอ่ะมันคมแล้วก็อันตรายนะฉันจะเก็บกวาดมันรีบกลับไปที่ห้องแล้วก็นอนได้แล้ว อ๋อไม่มีอะไรก็แค่ปวดหัว ไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอกแค่อย่าทำอีกก็แล้วกัน โอเคโอเค ราตรีสวัสดิ์ I'm sorry teacher Save เอ้ย อะไร แมว แมวเข้ามาในตู้เสื้อผ้า ดับดับ เอา อ๋อ มาสักที อุ้ย อิฟ โอเค อ้าว นั่นมันมนุษย์ ตัวเล็กๆที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน มีอะไรเหรอ โอ้ใช่ ถ้าเธอบอกว่าเธอกำลังฝันอยู่อลิส งั้นมันก็คือความฝัน เพราะที่นี่อลิสพูดและทำทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นไม่ใช่ชื่อของเธอเหรอ ไม่ไม่ไม่อลิสคืออลิส และนั่นก็เพราะว่าฉันเป็นคนพูดอย่างนั้นไงล่ะ อะไรเนี่ย บางทีเธออาจจะมีอะไรสักอย่างก็ได้นะเด็กน้อย ที่เนี่ยมันเต็มไปด้วยสิ่งที่แปลกๆ แล้วฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกัน เฮ้ อย่าพูดอย่างนั้นสิ เธอคงไม่ได้ หยุดลงใน ตอนการกินข้าวหรอกใช่ไหม เหมือนกับความฝันนั่นแหละ อะไรของมันวะ โอ้ ฉันดูยุ่งมากกว่าที่เห็นอีกนะ เอาละ ฉันไปแล้วนะ อะไร ไม่เปิด ทำไมถึงไม่เปิด ไปก็ได้วะ เฮ้ย ให้ตายสิ เอา เฮ้ย เยส ตัวอะไรเนี่ย เฮ้อ โอ้ ผู้มาเยี่ยมคนใหม่เหรอ งั้นก็6แล้วสินะ หืม มันไม่เพิ่มขึ้น โอ้ ช่างมันเถอะ สวัสดีตอนเย็น อลิส และยินดีต้อนรับ ฉันคือกระต่ายขาว จะเป็นคนนำทางให้เธอในโลกนี้ มันเป็นสถานที่ที่ใหญ่ เพราะฉะนั้นก็เรียกฉันได้เลยถ้าเธอต้องการอะไร แต่จริงๆแล้วฉันไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปจากที่แห่งนี้ได้ มันเจ็บมากจริงๆนะ มันมีกุญแจเพื่อที่จะไปสู่โลก ประตูโลกที่หายไป กุญแจที่จะไปสู่ประตูอื่นหายไป 4 ใน 5ของมันได้หายไป แต่ฉันคิดว่าฉันสามารถหามัน ฉันคิดว่าฉันสามารถหามันเจอนะ ฉันคิดว่าฉันรู้นะว่าใครเป็นคนมีมัน แต่ว่าฉันไม่สามารถขยับจากตรงนี้ได้เลย แล้วอลิส ฉันอยากจะขอร้องให้เธอช่วยอะ เป็นยังไงล่ะ ได้ ขอบคุณนะ โชคดีจริงๆที่ฉันมีหนึ่งในประตูทั้งหมดอยู่บนมือนี้ เอาแหละ เธอสามารถเข้าไปได้แล้ว ว้าว ข้ามไป เมื่อเธอเจอมันก็เอามาให้ฉันแล้วกัน แล้วก็ไม่ต้องอายถ้าจะถามอะไรนะ นี่เป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นฉันจะไม่ กังวลฉันจะไม่ใส่ใจเกี่ยวกับการพูดซ้ำซ้ำๆนะ นั่นมันทำหน้าเหมือนกับว่าฉันกำลัง บ้าหรือเปล่าแล้วนั่นอ๋อ ฉันก็คาดหวังในความช่วยเหลือของเธอนะ อะไร อันนี้ อ่านไม่ออกเอาละมีอะไร เกี่ยวกับโลก มันเป็นที่ที่มีผู้คนซ่อนตัวอยู่ ในหัวใจของอลิส เพราะว่าแบบ ด้านอะไรวะ เพราะว่าหัวใจอ่ะมันก็จะแบบ ส่วนหน้าของหัวใจมันจะหายไปอย่างรวดเร็วเธอรู้ไหม พวกเขาอาจจะล็อกมันหรือไม่ล็อกมันแต่ปกติเราก็จะล็อก ปิดใจ ผู้คนนะไม่ค่อยชอบคนอื่นที่จะรู้เข้าไปในใจล้วงลึกเข้าไปในหัวใจของพวกเขาอยู่แล้วอะ ฉันมีกุญแจเพราะฉะนั้นก็แค่ถามว่าเธอจะไปหรือออก เมื่อใดก็ตามที่เธอจะช่วยเหลือฉันอลิสอะไร กุญแจสามารถเปิด โดยไม่ใช่ประตูสามารถเปิดโดยไม่ใช้กุญแจได้แต่ไม่ใช่จากข้างนอก เดิมประตูของโลกสามารถ เจอได้หลังฉัน โอเคมีอะไรอีกครับ เกี่ยวกับไวท์รับบิดเกี่ยวกับฉันเหรอ นอกจากที่เป็นผู้นำทางแล้วฉันชอบเด็กนะ ชอบเด็กซะด้วย About Sexy Cat เขาก็เป็นคนนำทางอีกคนหนึ่งเหมือนกันเจอมาก่อนใช่ไหมล่ะ ค่ะมองดูเขาแล้วเนี่ยทำให้ฉัน แย่จริงๆเลยเป็นแนวป่วยๆทีเดียวแหละ ฉันต้องขอบคุณเขาจริงๆนะเกี่ยวกับหมวกนี้แล้วก็เสื้อผ้านี้ ฉันเกลียดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเขา เมื่อเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งฉันอยากจะให้เขาฉันอยากจะสั่งสอนเขา มุ่งหน้าสู่ประตูข้างหลัง อู้ตกใจหมดโย่ สบายดีใช่ไหมฉันรู้สึกสบายดีมากเลยแหละ กุญแจไม่ใช่ฉัน แล้วความจริงก็คือ ไม่มีแต่ ฉันขโมยมันใช่ แต่นั่นก็เพราะว่ามีใครบางคนขอให้ฉันทำ ไม่สามารถบอกเธอได้หรอก ฉันอาจจะเป็นคนโกหกแต่ว่าฉันจะไม่โกหกเธอเพื่อน มีทางอื่นที่จะปลดล็อกได้ไหมไม่ บางทีถ้าเกิดเธอบอกชื่อนามสกุลแม่เธอมาหรือไม่ก็ชื่อของสัตว์เลี้ยงเธอโอ้จำไม่ได้งั้นเหรอ ฉันก็เป็นแค่คนนำทางนั่นแหละแล้วฉันก็ทำได้แค่ใบ้ให้ ใบ้ก็คือมันเป็นอะไรวะ กุญแจหนึ่งกุญแจจะนำทางไปสู่อีกอันหนึ่ง วัน by one เอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเหรอ ฉัน ช่างมันเถอะ ฉันหมายถึงกระต่ายขาว แค่พูดชื่อของเขาฉันก็รู้สึกคันที่ขนแล้วเนี่ย เขานี่แย่มากเลยนะ ต้องการจะดูไหมฉันมี อะไรสักอย่าง ที่ไม่เหมือนเคย เอาละหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่นะ แล้วก็โชคดี อะไรของมันวะ One must not peer into heart of man for heart is ever questioning. โอ้ เรามีกุญแจอยู่หนึ่งอัน เขาไม่มา